มิสแกรนด์อุบลราชธานี ชุดต้มจั๊บอุบล ก๋วยจั๊บญวนเป็นที่รู้จักมานานกว่าเกือบ100 ปี การปรุงแต่ละจังหวัดจะใส่ของดีประจำจังหวัดเข้าไปด้วย เช่น หมูยอ เพื่อเพิ่มความหลากหลายและความอร่อยจนกลายเป็นเมนูเส้นที่ขึ้นชื่อของจังหวัดอุบลราชธานี ที่อยู่คู่กับชาวอุบลมาจนทุกวันนี้ การแต่งกายที่สื่อถึงวัฒนธรรมร่วมของอีสานและญวน ผสมผสานผ่านชุดต้มจั๊บอุบล มีกลิ่นอายความเป็นญวนและอีสาน สื่อให้เห็นว่าชาวอุบลมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ที่มีความผูกพันและมีวัฒนธรรมที่ผสมผสานมาอย่างยาวนาน ออกแบบโดยนายอัศวเทพ ศรีเฉลา